สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง
ครับเบาดำครับ
ปลาปลามามาค่ะ สดิ้งสดิ้งเกินหยิบปลาไหล
ผมคอยเคลียร์เป็นเป็นนาเอาเอาเอาเถิงก่อน
แต่ว่ามันนุ่มมากเลยเนี่ยใส่ไว้
เอาเถิงก่อน เคลียร์เลยเคลียร์เคลียร์ไป
มากเลยนี่
เคลียร์เอาเคลียร์เอาเคลียร์ก่อนเคลียร์
พี่น้องมาหาปลาในอันนี้
อันนี้กี่หมวยเห็นว่าตัวงาม
หอยด้วยนะ
มีตัวงาม
อยู่ในร่อง
ขวดน้ำไหม
เน่เน่
ขวดน้ำไหมขวดเออน้ำตันละ
ดู เอาจังไหนดี
นี่เห็นมั้ยหายไทยนี่
มวยมวยมามวยมาเริ่มพี่มวย
ขวดเป็นขวดขวดเป็นสี่เหลี่ยมขึ้นหันผักกันนี่ก่อน นี่
โอ้มันเป็นขวดดินออกแล้วพี่หอยป่าสมี นางไส้หล่นเด้โอ้ดูเกือบเอาบ่ทันด้วยเนี่ย
นี่ เดี๋ยวไปอยู่ดิเดี๋ยวน้ำไปตลอดอยู่
งานไงงานหินเนาะเนี่ยเนาะ
เอาเป็นเป็นนายยี่ทีมท่านมวยเจ้าทับมันเจ้าทับมัน
มวยถ้าตั้งหน้าไปคือจันเนี่ยปะ
บ่จะขวดเส้นเจ้าทับขี่เจ้าดิน
ออกมาเต้
นี่เห็นมั้ยน่ะปลาน่ะเห็นไหมเห็นมั้ย นี่เอาไหม
โอ้ข้างนี้
เห็นมั้ย ยังอีก
งู
เห็นมั้ยไม่เห็นเลยเมื่อกี้ไหม
งูนะจ๊ะ อย่าว่าจะมีแต่ปลานะคะ
เออลื้อไปไม่นานสิละ
หอยด้วยค่ะ
หอยใส่สิเนาะบัดนี้
หาปลานี่มาหาสมุทรอย่างบุญเนี่ย
มาค่อยเคลียร์เป็นเออเคลียร์มันขึ้นหลังสิละเออ
หน้าถึงบ่า ให้จะยุถึงไอ้ต้นบ่า
ไอ้ต้นอยู่ถึง
มันเนี่ยครัวป่าเขากับหมา
อะไรเนี่ยต้นนี่ ค่อยตีนเคลียร์ไปก็ได้
ครัวป่าเลิกงานเร็วเร็วดิมึง
พูดเลย
ปานบ่มีบ่
โอ้ยว่าป่าบ่มี
บ้า
ต้องมี
ปลาไหลบ่บ้าเบี้ยว
ปลาไหล
หลายอยู่บวกนี่
โอ้
มีตัวใหญ่ๆตัวน้อยบ่มี
ปลาขาวงามครับ
ปลาขาวนะ
โหหาปลาเลย
อะไรจ้อยขางมันก็ได้ครับ
เขาคือเก่งแท้
จอย นี่
ทีมงานสาวเสริมมีมาเพิ่มอีกด้วยเนี่ยไอ้เรามาซอยอีกมื้อเนี่ย เราก็อยู่นี่พร้อมกับเขาแล้ว
ของเราแล้วก่อนดิ
โอ้หอยก็มี อ้าวหอยด้วยนะครับ
ปลาบูปลา
ดิเห็นต้นได้เห็นมั้ยน่ะปลาเห็นบ่
ปลาอย่าง
กา มันเอาอันก็คือบ่ควรขึ้นหลังกันดี
นี่ไงปลาขาวเห็น
นี่เห็นบ่ปลาขาว
ไหนครับแม่
เจ้าขวดสิต่างแล้วเออขวดเป็นเส้นละ
โอ้ปลาตอง
เส
นี่
นี่เห็นบ่ขวดไปเรื่อยๆ
เหมือนขวดหาย
นี่
ปากกา
หาปลา
หาปลาเหรอเนี่ย แบบนี้เหรอมิติใหม่ในการหาปลาพี่น้องมึงดู เออเธออย่างเงี้ยเอาไปกว้างๆเนี่ย
เดี๋ยวสถานการณ์เขา
ได้หมดฉันเห็นเห็นมาทุกคนป่ะเนี่ย
แล้วก็เอาไปไป
ปลาขาวอีก
ไปขายที่ไทยยังมามันหมุนขึ้นมาถึง
มิติใหม่
มันขึ้นมาอย่างน้อ
อย่าลืมนะครับ
ยัง
งูอีกแล้วงูกระไรบ้างู
หอย
เอาไอ้แล้วดึง
โอ้สุดยอดเขาปล่อยไป
เออ
เพราะพี่น้องมันว่าอยู่เดี๋ยวทายไก่หลายก็ได้รุ่นน้ำ
โดยที่ไม่ต้องฆ่ามัน
เออเนาะเอามาใกล้ๆปะเนี่ย
จริงเขาเปิดให้พี่น้องเขาได้เห็น
นี่ปลาขาวใช้เห็นมันน่ะ
นี่
น้ำเนาะ
นี่
พี่น้อง
เห็นวิวสิ
นี่
เห็นวิวเห็นภาพรวมท้ายไก่ท้ายไก่ไปผสมกันเนาะพี่น้องแต่ว่าก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่ว่าแบบแนะนำมาเนาะเขาจะได้ปรับปรุง แต่ว่าเขากับท้ายไม่ค่อยเก่งปานใด มันบ่มีมืออาชีพค่ะมีแต่ในหูดำกับสาวเสริมนี่แหละเปลี่ยนกันอยู่เนี่ย
เอาแบบ
บางมือ
เอาแบบลูกทุ่งไปเลยครับบ้านๆ
ล่าลอยอะไรกัน มันจะคุ้มไหมเนี่ยที่เรามาหามิตินี้เนี่ย
ง่วยได้เดี๋ยวป่าดีก็ทิมมาซื้อดิป่านี่ตัวงามนี่หมุนขึ้นมา
มิติใหม่เนี่ย แต่ว่ามันสวยเนาะเขี่ยออกมันก็เจอปลาสวยอยู่
โอ้ คิดว่ามันจะหมดไหมเนี่ยเรามาโคตรทองอย่างนี้
ควรสิเบิดอยู่ควรเป็นสิน่ะ
เลย
นี่ไงฉันจะถึงหน้านั้นแล้วเนี่ย
เอาหัวนั้นนี่เลยเอาไหมเป็นนาเป็นนาไปเออ
เหรอ มันอยู่หน้าไหนบ้างอะปลาน่ะ
เฮ้ย ปลาไปไหนหมดเนี่ย
นี่มาขึ้นว่าพี่พี่
ไม่ไปเอาแผ่นเป็นนั่นกับไอ้ต้นมาดันซอยกันขึ้นรถไถนี่ที่บดีแบบนี้
บ่ไปบ่ไป
บ้า
อายุอันนี้นะ
อ้าวเจอแล้ว
เป็นยังไง
เออบาเบลเจอแล้วมาโยนมาเลย
นั่น
ชุบ
สดๆเลยค่ะไปไทยปุ่นน่ะ ผมมีทีมงานใดที่จะมาเก่งทอนี่แล้วเนี่ยพี่น้องเพิ่นก็ซิมบ่เอารถเนี่ย เนาขาอยู่นี่แหละ
น้องอีลีนแหละ
เพราะว่าน้ำบ่ลงมา งูอีกบ้าง หาตัวงู แน่ไง
นี่เห็นบ่บอกก็สิเสียดายยังวะน่ะ
นี่ อืม ดู
มีตัวงาม
ตัวยังไง
พวกเราจะมาเก็บในนกเอาไปกินที่ต้องเยอะ
คุณ
บ้า
นี่บ่
เนาะสิเวนที่เนี่ยอีหลี
เห็นบ่ลือ
นกเอาไปกินกับสิหลายอยู่เนี่ย แถวนี้มันมีน้ำเด้ ป่ายังอยู่ได้อยู่นี่
แบ่งให้นกกินด้วย
ยังว่าเป็นนอนเสือนั่นแหละมันบ่ติงนี่
มันเป็นนอนเสืออยู่
นี่หลายเห็นบ่นั่น
เด่นปะ
นั่นดิ
อืม
ดี
โอ้มันหอยบ่เอ๊ะมันหอยเต็มนกจอกินมาแล้วหอยกันเลย
เอาเด้อผู้นี้แหละพ่อโห
ส่วนเห็นบ่
คุณ
โอ้โห
สาม
นี่มันสามตัวป่ะนะ
สาวเสริมนะอดห้องบ่ได้พี่น้องบ่ได้สถานสร้างสถานการณ์อีหยังเด้
นี่สองตัวสามตัวผมที่
จังมาพี่น้องเพิ่นด่าจะเสริมมาอยู่อยู่ในคลิปนะด่ากะด่ารถเด้อค่ะเสริมอดห้องบ่ได้อีหลี
นี่เห็นบ่ตัวงามยังมันปลาขาวน่ะ
นั่นเห็นบ่พุ่นน่ะอู้อยู่นี่หลาย
มันหมดเวลาพอได้ได้พอหลายตัวที่
อือ อีหลีดิถ้าเสริมอดห้องบ่ได้พี่น้องให้เสริมห้องรถเด้อพุ่นน่ะ
อืม
ว้าว
พุ่นเห็นบ่
ว้าวไปเสียมอีกว้าวห้องรถละ
เขาจะทิม จะทิมมึงได้ป่าทิมไม่ได้แล้วเนี่ย
เอาใจห้องไหนใจ
แม่ ก็เป็นอีหยังที่ พี่น้องว่าอย่างก็อัน อย่าห้องหลาย ห้องเกินโตไปโพด
พุ่นน่ะ พุ่นน่ะจะเบิ่งนกปลาขาวไทยน่ะ
ดัดจริตว่าสั่นพี่น้องโอ้ยตายแล้วนะนะ
พุ่นพุ่นนกปลาขาวน่ะ
นะนะอุ้ยอุ้ยใส่มวยนี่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  เขามีอย่างพี่น้องมึงดูนี่ป่ามันไหลนะน่าไปแล้ว
แล้วก็เอาไปเป็นนาไปไปนี่เอาเบื้องนานี่ก็เป็นนาไหม
ไปไป ตรงนี้ไหลตรงนี้ไหลเต็มคนมีน้ำนอกเนี่ย
นี่ พี่ใหญ่พี่ใหญ่มามองเช่นยีนก็มี
คนมีน้ำพูดอ่ะ พี่น้องอยู่นี่เองเออมวนนี่ปะเนี่ย มวนอะไรเด้อปะเนี่ยนี่ป่าละมวนละ สิได้เป็นทางแล้วเนี่ยจ้อยกันนะ ทางเขากลับมาหน่อยทดเนาะ คนดิ
นี่นี่ใจขังเจ้า
อืม ปากกา กา
เออน้ำนายกินมวยนี่มีปลาอยู่ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมวยนี่มวยเหยียบมันนั้น
แล้วอีกอย่างนะพี่น้องเรื่องกรีดกันเราอะไรยังไม่จบ พี่น้องเพิ่นด่าเสริมมาอธิบายฟังกัน เพราะว่าอย่างติค่ะมันสั่งพลังให้เจ้าของ สิมาเก็บป่างุบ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 อยู่นี่บ่ห้องบ่ก้าวนี่ มันท่อแห่ค่ะคุณ
นี่เห็นไหม
อันนี้นะ ว้า
สาวอีไทยไงวะ
ห้องก็เด็ก
เราค่อยเคี่ยว
มันมวนเห็นดิพี่น้องว่าหาง่ายๆบ่เนี่ยเนาะมึงดูนั่นนั่นนั่น มึงดูนี่ นั่น
โอ้
นั่นหมดไปแล้ว อืมกูด่าตัวใหญ่ๆเนาะ
เอาแม่ดิ
โอ้งามนี่ เอ้ยแต่ว่าตัวน้อยบ่มีเพราะว่าหยังเพิ่นสิหมุนบ่ได้นี่เนี่ยเนาะ
โอ้นี่ไงเจอแล้ว
ตัวน้อยบ่มี
คุณดิมาเบี้ยวเจอแล้วท่าน
ครับนี่นี่ตรงนั้นเนาะ
มาเอานาพี่ปะนี่
นี่นี่นี่
เอานานี่ เลือกไปสุดแล้วเดี๋ย
อุ้ยนี่เลือดแค่นี้
เอาไปสุดแล้วเดี๋ย
บ่เอาเป็นก้อนก็ได้
เอาก้อนไหนก้อนต่อก้อนนี้ป่ะ
ก้อนพี่ก็ได้พี่มาพี่ไปเนี่ยเอาเอาอุ้ยพี่
มาก้อนนี้ก็ได้นี่มา
เอ้ยปลาปลาสุดนี้มีแต่ตัวงามเนาะ
ตรงนี้
เนาะนี่ตัวงามเป็นแต่ขนอยู่ บ่เป็นบ้าบ้าดิเอาพี่เธอมาทางหลังฉันพี่
ตัวใหญ่ๆคนน่ะ
อืม
คนน่ะ
พี่น้องเบิ่งนี่
อืม
น้ำกระดอก มีแห้งนี่เนี่ยไปปูเฮ็ดผมอยู่บ้านเขาด้วย
นี่เห็นมาเก็บเอานะ
ปูทำผมอยู่บ้านนะสิ
โอ้นี่ไง
นี่
ขโมยขยับไปนิดนึงเรา
พี่เบี้ยวมาพี่เบี้ยว
พี่จ่อยไม่มีทางเข้า
เอาจริงก่อนตัวยำขึ้นมาอีกก็
ฝั่งไหน
นี่ไง
นี่
ว่าไปไหมนี่
คุณ
ไปแล้วไปแล้ว
เออแล้ว
ไถไงไง อยู่นี่ละนี่อยู่ของเก่าเอาเนี่ยตัวเนี้ย
นี่
อืมเนี่ยกา
อืม
อืมตะปางงามขึ้น
คุณเนี่ย
โอ้ งามนี่เนาะเนี่ย ว้าวนี่
สอง
เนี่ยเห็นปะ พี่โอ๊ตหัวจะของได้ปะเนี่ยนั่น
นี่
อีกตัวนึงอีกตัวนึงอยู่นี่อุ้ยไปแล้วมวย
ข้างหลังหลังนี่
มาหมด
ปลายัง
อุ้ย
สาวไทยเอาให้มันได้
ไปละ
อืม
มีแต่ปลาขาวหนังไถค่ะเพราะว่ามันแข็งแรง นี่เห็นไหม
นี่
คือน้ำก้นเบิ้งให้เนี่ยเด้อผู้ใดยุกก้น โอ้ปะบู โอ้ยโอ้ยหลุดมือหลุดมือมวย
ได้เป็นคู่นะ หรือวันนี้ได้เป็นคู่
มันจะว่ากระมวลเนาะ น้ำก้นเขาขึ้นปะ
จะสุลงอะไรนี่เนาะ
นี่นี่นี่
เฮ้ย
รู้
เอาอยู่เอาอยู่
บ่เห็นซ้ำ
เออบ่เบี้ยวรอข้างหลังไว้
รุดจากลูก รุดจากยังก่อน รุดจากกันคู่ไปแล้วก็ไม่เห็น
นี่
น่ะเห็นปะ
อืมตัวงาม
ปลาเสียมก็ยังได้เลย
โอ้ยตัวงามเลยมาเนาะ
ตัวงามตัวนี้
ตัวกันบัด
เออ
กูหลับตัวซ้ำกันเลยวะ
น่ะมึงดู
มันเป็น
ปลาตองปลา
มันคล้ายๆคือปลากุ้มนะ
อุ้ย
เต้นออกก็มีป่ะ
โอ้ย บามแบบกระมังนะด้วยนะเด้กระมังน่ะ
โย
ตุ่มนั่นแห่งหลายปานน่ะ
อืมมามาหลายเอาซอยกันซะ
ลองปลาดุกนะ ปลาดุกด้านหลังนะครับ
โอ้มันกระจิบกระจิบ
อืมเห็นบ่
สดเนาะมันสดเด้
สดๆ เพราะว่ามันเย็น
เย็นแล้วก็นุ่มๆแต่ปลาอยู่อยู่
โอ้เจอแล้ว
ฉันก็ยังอยากนอนเลยต้นอันเนี้ย
ปากกาป่ะ
เอาหอยซะนี่
ไอ้
พูดน่ะผมบ่เบี้ยว
เออเอามา
ใส่เดียวกันแล้วครับนี่ตัวงาม
เอาเธอไปขางไอ้ต้นก็ได้ ต้นกับไป
เออปลาไส้เดียวกันบัดนะ
แต่เดียวกันคงเป็น
เนาะ ปลาน้องนี่ไส้เดียวกันงามงาม
เห็นบ้านบุบวกที่เขาเอาอ่ะ
โอ้ยอย่าเอาน้ำใส่เพิ่นจังหน่อยนี่มีน้ำบ้างน่ะ
เอาอันพ่อกัน
เอาน้ำปะ
เอาอยู่ดิ
นี่เอาถังมาไหม
นางไทยเนี่ยเพิ่นอยู่ได้โดนเติบอยู่
น้ำใส่เลย
มาถังมา
อืมเอาทางไหนเนี่ยเบิดนึง
มาถังมา
จุ่มน้ำนั่นตัวเขา
ฉันเอาน้ำมา
โอ้เป็นไรครับ พื้นที่เป็นไร
ปลาไส้เดียวกันเลยนะ
เรือนี่เป็นไร
เด้ ขนาดสาวหมวยเรียบร้อยบ่มักห้องก็ยังอดบ่ได้พี่น้อง
ตัวงามดีดิล่ะ
ดูเนี่ยตัวสิงุ้มพ่อน่ะพ่อแล้วสิอดกรีดได้ปะเนี่ย เอาอย่างมาสูงแท้เนี่ยบ่แม่นอยู่ในนี่หลายตัวอยู่บ่
เอาถังครับ โอ้ปลาไม่ได้โต
เมื่อก็ได้สูงสูงนี่ มวนหลายเทียบ
แต่ว่าบัดนี้มันหมวนค่ะ
เอาไปให้เอามาพี่
ก้อนได้ปะเนี่ย
เอามาเอาไปเอาไปนานเลย
ของน้ำนี่มึงดู
อืมเอาก้อนนี้ก่อนเดี๋ยวปากกา
ก้อนไหนก้อน
นี่นี่เอามาเลยไปน้ำเลย
เอาเลย โอ้ก้อนนี้มาสูงแท้เนี่ย
บ่มีบ่มี
ยา
เดี๋ยวกินมือนั่นนะนั่นนะอยู่เขาอยู่เขา
ยาย ยายครับ
เดี๋ยว
ได้
นี่นี่
อนาคอนดาท่าน
เฮ้ยกับยุคแก่ๆนี่เนาะนี่เห็นปะ สดกระดอกกระเดือ หาบ่ได้แล้วเนี่ย สดปะเนี่ย ปลามันอยู่ใกล้ๆคลองนี้นะ เนาะ มันไม่ได้หนีจากน้ำลึกหรอก
โอ้ครับพูดไปต่างแห้ง
อ้าว
ว่ามันเจ้รวยลงมาเราไม่เห็นเขาดิ นี่ มันสูงเนี่ยตรงนี้นะ
ใช่มี ตัว
พี่ช่วยมีจะมีป่ะ
ข้างหน้า
เป็นจะเป็นเดี๋ยวข้างหลังขึ้นเลยดิ
ขึ้นไป
ตัวนึง อยู่หมองมือมวยนะเอาแม่เอาแม่เห็นมอนนะ
ลุกลุกลุก
ดูเอาเด้อดูนะ
คนนอนเฉยผู้นี่นะ
ลุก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 
ตัวอนาคตหน้ามันอยู่ขาเท่น่ะ
ว้ายมวน มันก็แบบนี้ ไปเดี๋ยวแบบว่าคิดชีวิต
นั่งเต็งมั้นี่ เป็นยังไง
โอ้ ฮากันทั้งสระค่ะคลิปนี้
รอฟรี
ว่าเอาปากกันค่อยบอก
แต่ที่จริงนะในหูดำไม่ท่วงฉันก็ไม่เห็นนะ
ไหนคนดำ
นั่งภาพไม่ล่ะ
ฉันไม่เห็นเลยนะ
สาวเสริมนั่งภาพ
มันรอฟรี
นั่งพักกันอยู่เห็น
เออ
ได้เกียร์ลอยอ่ะ
เห็นบ่นอนเสียเป็นพงดีบ่น่าจะมาบ่ใจ
ปลาดุกนะชอบมาอยู่เนาะ
โอ้เกียร์ลอยลงใจ
เราก็ อะไรล่ะ อืม อ่ะ ดงไหนคะทีนี้ก่อนจะไหลค่ะคุณนะ
ดูครับ โอ้
เนาะ
เฮ้ยโอ้ปลาบินได้
เดี๋ยวปิ้งน้ำอีกก่อน ใส่เลยป่ะเบี้ยว
ปลาบิน ปลาบิน
ใส่เครื่องเลย
เดี๋ยวเราลองไปให้ ไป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 
อืมพูดแล้วเอา
จะได้เครื่องกระมังแล้วไป
ได้ครึ่งแล้ว
แต่ไหนมันบลงกับยูบวกเนาะ
หน้ามันไหลเนาะ
เอาว่ามีด่างมากวดอันนี้ออกไปที่เด็ก
ดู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 จับจับปลามือเปล่าดูครับ
พูดแล้วป่ะเบี้ยวจับไปยังพูดแล้ว
นี่ครับต้องใส่ความไว้ครับ
อืมปลาขาว
ตะนกเอาไปกินกันใส่ความไว้กัน
อัน
อ่ะใส่ถังเลยครับ
อายุแม่นี่ตกไง
เนี่ยไงเพราะว่ามันมีน้ำมันเลียอยู่ถ้ามันแห้งแล้วนี่
แอน
กวดว่าไป
แอน
หากไม่ได้ยึดมันคือด้านนั้นอันใดหากยึดเนี่ย กดยาก
เดี๋ยวผมจะดึง
อันนี้เหลียหลายโพดบ้าเนี่ย
เดี๋ยวผมจะดึงเครื่องเองนะให้น้ำมันไปก่อน
แต่ว่ากะเห็นอยู่บอกคันคันมีป่า ตรงน้ำหลาย
ไหลเยอะนะเนี่ยฝั่งนี้
จะเป็นกอครับลื้อหลายๆพุ่นน่ะ <laughs> จึงเปลี่ยน
ตอนเป็นตอนเป็นนั่นบ่ลือเด้
นี่ได้ไปแล้ว
ทั้งน้ำให้บ่เบี้ยว
นี่เด้อ
บ่หัน
บ่ทันเนาะ
ตรงนี้แนวตัก
มันต้องคุบรัดหน้าบ่เอ้ยนี่นี่
เขาต้องมีแนวตักไหม
เฮ้ยนั่นนั่นนั่น
บ่หัน
นั่นคือสิทันอยู่ดิ
โอเคปะ
คือซื่อๆเนาะเด้
พุ่นพุ่น คือบ่หัน
ปลายังปลาเข็งเอ้าปลาเข็งตัวเนี้ย
อืม
อุ้ยสลบเอ้าหนีไปกัน
อืม แต่
เอาแม่เอาแม่แม่
ไป อืมเห็นบ่หุ่น
โย่ เพียงออกไปก็ได้
นี่
อืม
โอ้ยเดี๋ยวเอานี่ออกให้บ้าวเบี้ยวกัน
เดี๋ยวแดง อืมขาวมา
ขาวกูด่ะ
ตรงน้ำอยู่
นั่งพับเลยนะ
นี่ต้นทางไหนจนนี่มัน ครับ บ่หัน พี่ บ่ต้องเล็งให้ใจนี่ได้สองเลยเนี่ย
คือว่าหันที่นี่เลย หันละ อืม
หันบ่ อืม เมื่อกี้มวย
นี่นี่นี่ นี่ เอาไปเสียม
เอองาม เธอขวดออกจากไม่เห็นไหม
นี่
จึ๊บนี่ตัวนึง
อ่ะตัวนี้ เออเออ
บ่ได้บ่ได้
ได้อยู่
ปุ่นค่ะแล้วตรงมาเอาฝากเนี่ย มวยมวยตัวนี้นี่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 
อู้ โอ้โห
ยัง
นี่
เกบี้อันยะวะล่ะ
เออ
อู้
ยังก็มากวางกันเลยแม่มันนี่
เปล่าออกนี่เนี่ย กูหาอยากได้เปล่าเนาะ
มามาเลย
เอาบ่มีนะตรงสบาย
มันไม่ได้เห็ดเนื้อตรง
ตายบัดนี้
ดีแล้ว
บ่ยังไปบ่ออก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นแต่หางเนี่ยเอาแม่ถึงถึงน้ำคอยก่อนนะ
เออ
เอาหมวยไม่เคลียร์พี่เอาหมวย เคลียร์ทีก่อน
อืม
เดี๋ยวเลยบ่สองคุณ ไปต้น
เฮียได้เนี่ยไปหมวยตรงนี้
เคลียร์แล้วนะมันเคลียร์ได้นะ
ไม่ได้เป็นน้ำ
ไอ้ต้นเนี่ยตักม่วงๆเลย
น้ำทั้งหลายอยู่
สอง เขา เดี๋ยวหลังต้นไปยัง
ขาวนี่แหละ
มาแม่สนามมาเก็บแม่
แม่อันนี้
กำลังถามหาหวยบะคอเห็นไหมล่ะ
อืม
นึกสิแหละพี่น้องเสื้อสีได้โตนึงอ่ะ ว่าอดกินได้จังไหน
เป็นดักดีเองวะ
เอา คอยังอยู่
มา
นี่แหละพี่น้องมึงดูเนี่ยเราจะเห็นปลา อุ้ย ว่ามีครูเพิ่นบ่ตัวนึงอยู่นี่เว้ย
โมโหแล้วนะ
ไม่มีคู่เหรอ
เอา มาพี่บันนี้ละ
โอ้ย ถึงด่านะมวย
เถอะ
งูอีกแล้ว ด้วยนะ มึงมามาหาตะขอยจังบอกเลย คนมากงู
หมันเดี๋ยวมันมันเห็นงู
แหกตั้งไหนได้ยิ่งแต่นี้นะมวย แหกงู เดี๋ยว แขนแล้วปะเนี่ยตรงเนี้ย
เขาเริ่มมือเจ้าจับปลา
เอาแม่ นี่
โอ้
ตรงนี้แขนแล้ว
เออปากเหี้ยเลยปากมือกูเอาละ
เอา ปากกาปากกา
พูดดิ พูดพูดข้างหลังพูด
คนเห็นเมื่อคืนแล้วปากกากระไรเด้อนั่น
นี่ตัวนึงนี่มันก็ตาฟ้า
โอ้ยน้ำบอลง
ตาฟ้าตาฟ้า ทับทับเห็นไหมอยู่มองเหนือนั่น
อืม
อันนั้นนี่แนน
นี่เห็นว่ามันแข็งแล้วนี่ป่ามายุคุมป่ามายุคุมนี่กูสิบ่คืน
อีดอีดไปพุ่นแล้ว อีดอ่อนนะ
อืมแต่ละมัน
พูดนะโอ้ขวัญนี่มองคู่นะ
ปากกา
ตรงน้ำก็ได้
อืม อืมบับตักบ่ได้เด้ เพราะว่ามันแตบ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 ไปกับพื้นรถปากกาน่ะพูน่ะพูน่ะโอ้ มันมาขอนอยู่นี่นี่นี่ นี่ กลับหลังก็คักกันกลับหลังก็คัก
ได้ทั้งดีทั้งคืน
กัน กัน
อย่างวะจับ
เฮ้ยนั่น
โอ้ เกี่ยมวยไม่เห็นปลาดุกอะ
ใส่นี่เลยจ้า นี่
แล้วมาขี้ต้มเข้านะ
เบิ่งป่าพี่น้องมาเบิ่งป่า บ่ได้
โอ้ปัน
พี่น้องได้ป่าไปขายอยู่ดอกมีแต่ปลาขาวอีไทยล้วนๆดูปลาเสียมมาเนี่ยอีหลีขึ้นมาโลดเอา ขึ้นมาโลดสั่น
อืมงามๆนี่นะ
นี่ อืมมึงดูพี่น้อง
เอาไทย
ขาวอีไทยล้วนๆค่ะเอาจากดอกจากแหนนี่แหละพุ่นน่ะ สดๆข้าวน้ำใส่เบิ่นไว้หน่อยนึงเนาะกับปากกานะค่ะส่วนหลายปลาคอเพิ่งได้สองโตกับปลาดุกโตนึงค่ะ
นี่ครับพี่น้อง
อะไรเนี่ยค่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิฝากไว้ซะนี่อีกแล้วค่ะพี่น้อง คลิปนี้ทรหดมากๆค่ะกว่าจะได้ปลาไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะพี่น้องเนาะผ่าดงอะไรเนี่ย
ตรงเนี้ย
แหนนะค่ะดงแหนดงจอกพี่น้องได้ปลาปลางามงามไปป่าขาวอีไทยล้วนๆค่ะสำหรับคลิปนี้กล่าวไว้ซะนี่เนาะค่ะสวัสดีค่ะ
ไล่หนึ่ง เบ้าหน่ะสวัสดีครับ
และเสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ